อยู่จั่งซั้นล่ะค่ะ เงียบไผเงียบมันเลย บ่มีดอกสิไปแบบว่าคือบ้านเราย่างหาเล่นหาเล่นจั่งซี้แหม <laughs> อันนี้เป็นชนบทแหมค่ะ เป็น อั่น เป็นบ้าน อั่น ชนบทญี่ปุ่นแหมค่ะ บ่ได้อยู่ในเมืองค่ะ ก็เลยเงียบไผเงียบมัน โอ๊ย แม่นสะออนผัก โอ๊ย สะออนผัก กินกับหยังก็แซ่บค่ะ มันจะออกขมขม มันกินกับหยังก็แซ่บเนาะ คน คันคนบ่มักขมก็ ก็บ่มักคือว่าล่ะเนาะ <laughs> แต่ว่ามิ้นเป็นคนมักขมแหม มักกินขมขมแหมค่ะ เหลือไว้ให้นำแหน่ โอ๊ยน้อ เอ้า ก็เอามาแบ่งเอา หือ มันหลาย มันหลาย หลายอยู่ เก็บหมดแล้ว เก็บหมด เก็บหมด ไม่ต้องให้เหลือเลย โอ้ย พู้นบักหล้าน้อย เอาผักแม่ไปเล่นหมดแล้วเดะใดบุ เอาผักแม่ไปใส่ขี้ดินหมดแล้ว <laughs> พ่อใหญ่เทพ เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนน้อย เอาผักข้อยไปใส่ขี้ดินหมดแล้ว โอ๊ย จั่งแม่นดก พู้นน่ะ อือ โอ๊ย หลายคัก หลายคัก พู้นน่ะ เอาขี้ดินมาอีกแล้ว ฟูโกยาเมเตะ พู้นน่ะ อย่าเอาขี้ดินมาใส่ของแม่ลูก นี่แม่ เอาไป แล่น แล่น โอ๊ย คัก คักขนาด พู้น โอ๊ย สะออนผัก อืม เก็บผักนำกันค่ะ เก็บผัก เก็บผัก โอ๊ย งามคัก เหมือนมีรอยคนมาเก็บอยู่นะนี่ อืม อืม มีรอยคนมาเก็บอยู่ค่ะนี่ สงสัยเพิ่นนั่น เวลามันออกดอกแล้วเพิ่นบ่กินรึจั่งใดบุ อืม อืม โอ๊ย หลายคักค่ะ มันกินบ่ได้สิเอามาป้อนเฮ็ดหยังมันกินบ่ได้โอ๊ย โกออกมา หมุนเข้าไปหยังอีกเนาะ ออกมาออกมา โอ้ยหลายคัก คันบ่ฟ้าวเก็บมันสิเป็นดอกแบบนี้ไหมค่ะมันสิกินบ่ได้มันสิเป็นดอกบานแบบนี้มันจะกินบ่ได้ไหมค่ะ คืออันนี้มันเต็มที่แล้วไหมคะ เก็บหมดเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินบ่ได้ค่ะ ถ้าเป็นดอกบานแล้วเพิ่นก็บ่กินไหมค่ะเนี่ยเห็นบ่มันจะเริ่มเป็นอันจะเริ่มเป็นดอกบานแล้วค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะนี่จะเป็นดอกแล้ว เสียดายไหมค่ะคันบ่เก็บ แต่ว่าเวลาเราลวกลงมันก็ยุบได้น้อยๆหนึ่งเดะค่ะพี่ชม เวลาเราอั่นเราลวกแหมเราลวกแล้วมันยุบลงมันก็ได้น้อยๆหนึ่งไหมค่ะ มันเป็นดอกแล้วค่ะเราต้องฟ้าวเก็บ <chuckles> เนี่ยเห็นบ่มันอั่นมันเต็มที่แล้วไหมค่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันเต็ม